ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์นิวัฒน์
วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูดศูนย์กับหนึ่ง ฟันศูนย์ เจาะศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งสี่ และหนึ่งหก ตัวเน้นศูนย์หนึ่ง ชุดสามตัวตัดเล่น ห้าศูนย์หนึ่ง และ ห้าหนึ่งสาม ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยอาจารย์นิวัฒน์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ